สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับเฉลยกพ.อีกครั้งหนึ่งครับ นักเรียนต้องทราบว่าอันนี้คือตัวอย่างข้อสอบนะครับเรียนตัวอย่างข้อสอบจริงเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีใครคิดขึ้นมาครับเรียน อันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบจริงจากเว็บไซต์ครับ ก็คือเว็บไซต์ของสำนักงานกพ.เขาปล่อยออกมาให้เราดู โดยหากนักเรียนจำได้ก็จะมีปวช ปวสเขาปล่อยมาให้ดู 72 ข้อ ซึ่งก็เยอะใช่ไหมครับ ปริญญาตรีปริญญาโทเขาปล่อยมาให้ดู 73 ข้อ นักเรียนทำ2อย่างนี้ก็ได้ข้อสอบไปเพียบแล้ว ดังนั้นไปลองฝึกทำกันครับ หากทำไม่ได้ก็ติดตามครูเฉลยเรื่อยๆ เดี๋ยวครูจะเฉลย จนครบทุกข้อนั่นแหละครับ แต่ว่าครูจะเฉลยตามใจครู นักเรียนติดตามกด Subscribe YouTube ครูไว้ หรือติดตามในกลุ่มไว้ นักเรียนก็จะได้เฉลยทั้งหมดนั่นแหละ ทำไมครูเฉลยตามใจ จริงๆครูก็ไม่ได้เฉลยตามใจหรอก ครูเฉลยตามที่ทุกคนพอมีพื้นฐาน ยกตัวอย่างเช่น ครูยังไม่ได้สอนเงื่อนไขสัญลักษณ์นะ นักเรียนอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ เพราะครูยังไม่ได้สอน ดังนั้นครูยังไม่ได้สอนเงื่อนไขสัญลักษณ์ ครูก็ยังไม่เฉลย แต่วันใดที่ครูสอนเงื่อนไขสัญลักษณ์ ครูก็จะมาเฉลย โอเคนะครับ ดังนั้นหน้าที่นักเรียนไม่ต้องกังวลเลย เข้าไปฝึกทำ แล้วก็จะรู้ว่าแนวข้อสอบออกประมาณนี้ หากไม่รู้เฉลยก็รอครูเฉลยได้ โอเคนะครับ ฝึกทำไว้ว่า เพราะเหตุใดต้องตอบข้อนี้ ลองทำซิคิดได้หรือเปล่า โอเคนะครับ อย่างที่ครูบอกครับกพ.ออกแค่พื้นฐานนะครับเรียนป.6 ถึงม.ต้นเท่านั้น ดังนั้นม.ปลายไม่ได้ออกนะ หากนักเรียนติดตามครูสอนใน YouTube มาตลอดทุกๆ playlist ติดตามครูจนถึงปัจจุบัน นักเรียนจะทำข้อสอบกพ.ได้แน่นอน เพราะครูสอนไว้ครบจริงๆครับนักเรียน เดี๋ยวมาดูครูเฉลย ครูจะเฉลยด้วยหลักการง่ายๆครับ หากนักเรียนฟังครูนักเรียนจะรู้ทันทีว่าอ๋อจริงๆข้อสอบกพ.มันไม่ได้ยาก นักเรียนไปฟังมามันยากโอเวอร์ มันไม่ได้ออกแบบนั้น นักเรียนฟังครูดีๆนะครับ สำนักงานกพ.ออกข้อสอบแบบพื้นฐาน แต่เราก็ต้องมีความรู้ไง ต่อให้ออกป.6 ถ้าเราไม่เคยเรียนมาก่อนเราก็ทำไม่ได้ ดังนั้นนักเรียนต้องเคยรู้ เคยมีพื้นฐาน หากไม่รู้อะไรก็ลองไปดูที่ครูสอนใน YouTube นะครับ แล้วก็ดูติดตามครูเฉลยไปเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ครูมาเฉลยคณิตครับนักเรียนในระดับปริญญาตรีและปริญญาโท ส่วนระดับปวช ปวส เดี๋ยวครูก็ย้อนไปเฉลยให้เรื่อยๆครับ โอเคนะครับ ครูสอนในส่วนของคณิตศาสตร์ วันนี้เป็นระดับป.ตรี ป.โท ครูสอนในข้อ 36 ถึง 39 โอเคนะครับ ส่วนข้ออื่นจะตามมา ไม่มีอะไร ครูพยายามรีบพูด อันเนื่องมาจากว่าตรงนี้ เป็นเพียงแค่ intro ใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูสอนจริงๆ จะสอนอย่างช้าๆครับนักเรียนไปลุยกัน ข้อนี้ครับ หากทุกคนยังจำได้ ข้อนี้สำนักงานกพ.ให้ตัวอย่างมาแล้วคราวที่แล้ว แต่คราวที่แล้วมีน้อยกว่านี้ใช่ไหมครับ ข้อนี้เป็นตัวอย่างซ้ำเดิม หากนักเรียนเคยเรียนกับครูมาครั้งที่แล้ว นักเรียนจะทำข้อนี้ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นตัวอย่างเดิม ไม่ได้เปลี่ยน โอเคนะครับ มาดูวิธีทำ นักเรียนมองแค่นี้ครับ แบบนี้เขาเรียกมันว่า ตัวแปร เราเรียกมันว่า ตอบ ติดตัวแปร ตอบติดตัวแปรถูกไหมครับ วิธีการง่ายๆครับเนี่ยกพให้ตัวแปรมาหมดแล้ว เขาบอกว่า ให้ a เท่ากับ 2b ดูแค่นี้ถูกไหมครับให้ c เท่ากับ 2a แต่โจทย์ถาม a บวก b บวก c มีค่าเท่าไหร่ ใช่ไหมหลายๆคนงงดูครูสอนง่ายๆให้นักเรียนดูไปที่คำตอบก่อน ให้นักเรียนดูไปที่คำตอบใช่ไหมครับ เห็นอะไรไหม คำตอบติดตัว b ทั้งหมดแสดงว่าเขาต้องการให้ตอบติดตัวแปร b ใช่ไหมครับแค่นั้นตัวแปรอื่นกำจัดทิ้งเหลือแค่ตัว b ครูพูดงี้เข้าใจไหมครับ ดังนั้นนักเรียนก็ไม่ต้องทำอะไรเลยยกมาก่อน เขาต้องการถาม a บวก b บวก c ก็ยกมา ดูครูทำนะ ก็ a บวก b บวก c ใช่หรือไม่ ง่ายๆต่อไปดูครู ตัว b ไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าคำตอบ ติดตัว b อยู่แล้วเห็นไหม ดังนั้นเราไม่ต้องทำอะไรกับ b b จึงดึงลงมาได้ นี่ครูสอนง่ายมาก b เครื่องหมายบวกหน้าบวกหลังเอาไว้เล่นๆขำๆใช่ไหมครับส่วนตัวอื่นต้องเปลี่ยน เห็น a ไหม a ต้องถูกเปลี่ยน เปลี่ยนไปอะไรเราดูตรงนี้ โจทย์บอกว่า a คือ 2b ดังนั้น a ก็คือ 2b ตรงนี้ ครูสอนชัดเจนไหมครับ ไปต่อ ตัวที่จะเปลี่ยนต่อมาคือตัว c c เปลี่ยนเป็นอะไรดีครูก็ไปดูโจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้ 2a มานักเรียนก็เปลี่ยน 2a นี่ ทันครูสอนไหมครับแค่นี้ ต่อมาดูครูสอนต่อณตอนนี้ตรงนี้เป็น b อยู่แล้วตรงนี้เป็น b อยู่แล้วแสดงว่าใช่ เพราะว่าโจทย์ต้องการติดตัวแปร b ทันครูสอนไหมครับแต่ณตอนนี้ยังมีตัวที่ไม่ใช่ ตัวที่ไม่ใช่คือตัวนี้อยู่ใช่ไหมครับเราก็ทำต่อแสดงว่ายังไม่จบ ครูขออนุญาตลอกมาแป๊บนึงนะครับ ก็กลายเป็น 2b บวก b บวก 2a ใช่ไหมครับ ตัวที่จบแล้วคืออะไร คู่นี้ ตรงนี้เราเรียนทันใช่ไหมครับ 2b กับ b เดียวหากใครงงครูสอนวิธีการง่าย b เดียวก็คือ 1b ใช่ไหม ดังนั้น 2b บวก 1b ก็คือ 3b แบบนี้ เพราะว่า b หากเป็นเลข1เขาจะไม่เขียนข้างหน้าไงเราก็เลยเรียกว่า b เฉยๆแต่ทุกคนต้องทราบว่า b เฉยๆคือ 1b 2b บวก b ก็ได้ 3b ใช่ไหมครับต่อไปเครื่องหมายบวก ต่อไป 2a ระวังดีๆนะ 2มันคือเลข2อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ a นักเรียนเห็นไหมครับ a มันคือ 2b a ตัวเดียวเนี้ยมันคือ 2b ใช่ไหมครับ ก็วงเล็บ 2b ติดกันแบบนี้ 2 มันอยู่ของมันอยู่แล้ว แต่ตัว a ตัวเดียวอะ a ตัวเดียวคือ 2b แบบนี้ คราวนี้นักเรียนช้าๆ กระจายเข้าวงเล็บตามที่ครูสอน ใช่ไหมครับ จริงๆกระจายทีเดียวนั่นแหละครูแบ็คนิดหนึ่งกระจายทีเดียวก็ได้ 4b 2คูณ2ได้ 4 4b กับ 3b ชัดไหมครับ ต่อไปก็เอาเลขตัวหน้ามาบวกกัน 4b กับ 3b รวมกันเป็นกี่ b ครับ ครูมาเขียนตรงนี้นะ ก็รวมกันเป็น 7b ใช่ไหมครับ เพราะว่า4บวก3ได้ 7 แล้วก็ b เดียวก็ได้ 7b คำตอบก็ตอบแล้วครับ 7b ง่ายไหมครับนักเรียน ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ไม่ได้ซับซ้อน หลายๆคนคิดลึกเกินไปถูกไหมครับ มาดูครูทำรวดเดียวให้ดูสักครั้งไหมครับนักเรียน รวดเดียว เอาแบบรวดเดียว สมมตินักเรียนคล่องแล้วทำรวดเดียวได้ เขาต้องการ a บวก b บวก c ดูครูนะ ครูจำได้แล้ว b ดึงลงมาเพราะว่าไม่ต้องหา มันเป็น b อยู่แล้ว a มันคือ 2b ใช่ไหมครับ ส่วน c เนี้ย c คือ 2a ถูกไหมครับ แล้วก็ไปต่อ 2b คือ 2b บวกคือบวก b คือ b แล้วก็บวก แต่ a ตัวเดียวเนี้ยดึง 2 มาก่อน a ตัวเดียวเนี้ยมันคือ 2b อีกทีหนึ่ง เพราะ a เท่ากับ 2b ใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ก็กระจายเข้าไปกลายเป็น 2b บวก b บวก 4b ใช่ไหมครับ กระจายเข้าไป2คูณ2ได้4 4b รวมกัน 2 3 4 5 6 7 ใช่ไหมครับ ก็ได้ 7b ง่ายๆอย่างนี้ครับ ทันครูไหมครับเนี่ย ง่ายๆอย่างนี้เลย ไปดูต่อ ส่วนข้อนี้หลายๆคนคิดซับซ้อนมาก ทั้งๆที่ข้อนี้ง่ายมากนะเนี่ย โอ้ครูมันเป็นอสมการวุ่นวาย ครูมันเป็นโอ้ยไปไกลนะเนี่ย ดูครูนะ นี่คือเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าของป.6 นี่แหละ หากนักเรียนคิดดีๆครับป.6 นี่เลย ดูครูนะ ดูครูสอนง่ายๆ เขาบอกว่า x มากกว่า y ใช่ไหม นักเรียนดูครูสอนหลักการนะ เขาบอกว่า x มากกว่า y x มากกว่า y เนี่ยเป็นได้2แบบ ก็คือค่าที่เป็นบวก ดูครูสอนง่ายก่อนนะ ค่าที่เป็นบวก ถ้านักเรียนจำได้ ครูสอนระบบจำนวนเต็มใช่ไหมครับ ในปูพื้นฐานกระดานชมพู หากนักเรียนไปดูจะจำได้ ครูลบนิดนึง มันจะมีค่าบวกของมันใช่ไหมครับ ค่าบวก ถ้าเป็นบวกกำหนดสักเลขหนึ่ง สมมุติ 2มากกว่า2มากกว่า1แล้วกันชัดไหมครับครูง่ายๆก็แสดงว่าณตอนนี้เรารู้แล้วล่ะว่า x มันคือ2ใช่ไหมครูแอบซ่อนไว้นะ x คือ2แล้ว y คือ1เพราะว่า2มากกว่า1ครูสอนงี้ชัดไหม ต่อไป ฝั่งนี้ ห้ามโดนหลอกนะ ฝั่งนี้ก็จะมีค่าที่เป็นลบด้วยเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่า x เป็นบวกหรือเป็นลบใช่ไหมครับมันจะมีค่าที่เป็นลบด้วยค่าเป็นลบคือดูดีๆนะ นี่คือระบบจำนวนเต็ม ถ้าลบ1มันก็ต้องมากกว่าลบ2ใช่ไหม เพราะว่ายิ่งลบน้อยๆค่าจะยิ่งมากตามเส้นจำนวนใครยังไม่แม่นไปดูครูสอนในระบบจำนวนเต็มครับกระดานชมพูครูสอนไว้อย่างช้าๆเลย ตรงนี้ครูไม่ช้ามากครูว่าทุกคนเข้าใจเพราะว่าลบ1มันมากกว่าลบ2ไงเป็นหนี้อยู่1บาทมันก็ดีกว่าเป็นหนี้2บาทใช่ไหมครับง่ายๆนี่ก็คือ x นี่ก็คือ y เนี่ย แค่เรียนรู้แค่นี้จบแล้ว ต่อไป ดูครูนะ แต่เขาบังคับว่า m เป็นจำนวนที่มีค่ามากกว่า0 m มีค่ามากกว่า0แสดงว่าเขาบังคับว่า m มีค่ามากกว่า0นักเรียนก็รู้เลยละ เอาสักตัวหนึ่งมีค่ามากกว่า0ให้ m เป็น1ทันครูไหมครับ จบแล้วเรากำหนดค่าเสร็จแล้วมาดูครู ก็มาแบ่ง พิสูจน์เล่นๆ ก็จะมีฝั่งหนึ่งใช่ไหมนักเรียนมีฝั่งหนึ่งที่ว่า x เท่ากับ2 y เท่ากับ1 x ก็เลยมากกว่า y ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า2มากกว่า1ครูอธิบายอย่างนี้ช้าๆใช่ไหมครับกับอีกฝั่งหนึ่งเปลี่ยนสี กับอีกฝั่งหนึ่ง x เท่ากับลบ1แล้ว y เท่ากับลบ2ไม่เหมือนกันนะ มันจึงทำให้ x มากกว่า y เพราะว่าลบ1ก็มากกว่าลบ2ครูตอนนี้เข้าใจไหมครับมาดูตัวกลาง ตัวกลางคือตัวที่น่ารัก m เรารู้แล้วล่ะว่า m มากกว่า0เราก็ให้เลยให้ m เป็นเท่ากับ1ใช่ไหมครับ m เท่ากับ1นักเรียนดูนะครับ แล้วสมมุติเราเอา1ไปคูณนะ ดูสีครู เอา1เอา1ไปคูณกับลบ1ครูใช้สีให้นักเรียนเห็นชัดๆเอา1ไปคูณกับลบ1ใช่ไหมครับ แล้วฝั่งโน้นน่ะ ฝั่งโน้นเป็นลบ2แล้วก็คูณกับ1 1คือ m ใช่ไหมครับนักเรียนดูสีนะสัมพันธ์กันเกิดอะไรขึ้น ดูเครื่องหมายครูก็ยังมากกว่าครับ เพราะว่า1คูณลบ1ได้ลบ1ลบ1ก็มากกว่าลบอะไรอยู่ดี ลบ2ลบ1ก็มากกว่าลบ2อยู่ดี ตรงนี้บอกอะไรนักเรียนครับ บอกตัวนี้ไงย้อนไป ถ้าเอา m คูณกับ x ใช่ไหมครับ มันเป็นมากกว่า m คูณ y ได้นะ เพราะว่ากรณีที่เป็นดูครูนะที่ครูพิสูจน์เมื่อกี้กรณีที่ m เป็น 1 x เป็นลบ1มันก็จะมากกว่า m 1แล้วก็ y เป็นอะไรครับลบ2เพราะว่าคำตอบสุดท้ายมันทำให้เกิดลบ1มากกว่าลบ2ดังนั้นเครื่องหมายเห็นเครื่องหมายตรงนี้ไหมครับ ดูเครื่องหมายครูนะ มันเขียนน้อยกว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องน้อยกว่าไงมากกว่าได้ เอาใหม่ระบายสีใหม่ เห็นไหมครับมากกว่าได้เนี่ย ดังนั้นข้อนี้จึงผิด แค่นี้โจทย์ถามข้อใดไม่เป็นจริงก็เลยตอบข้อนี้ ไม่ได้ซับซ้อนเลยครับนักเรียน ใช่ไหมครับย้อนดูตรงนี้ครูจะเข้าใจ เห็นไหมครับก็คือกรณีที่นักเรียนดูครูนะ กรณีที่นักเรียนเอา m ไปคูณตรงนี้ ชัดครูไหมครับ แล้วนักเรียนเอา m ไปคูณ y ด้วย เอา m ไปคูณตรงนี้ คำตอบมันก็ยังคงเป็น mx มากกว่า my ทันครูไหมครับแต่ในโจทย์ดันบอกอะไรครับในโจทย์ดันบอก ครูมาเขียนตรงนี้นะ ในโจทย์ดันบอก mx น้อยกว่า my ซึ่งผิดไงครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว mx จะมากกว่า my ข้อนี้จึงผิดใช่ไหมครับ เพราะว่า สิ่งที่ถูกคือ mx มากกว่า my แบบนี้ ครูอธิบายง่ายๆอย่างนี้ถูกไหมครับส่วนนักเรียนถามครูว่าครูทำไมไม่พิสูจน์ตรงนี้เพราะว่าคำตอบมันจบแล้วอะ ใช่ไหมครับ เมื่อนักเรียนเอา m ไปคูณกับ x มันจะมากกว่า m คูณกับ y ดังที่ครูพิสูจน์ให้ดู ตรงนี้ ตรงนี้ ทันไหมครับ หรือนักเรียนมาดูตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมครับนักเรียนเอา m คูณเข้าไปอ่ะก็เหมือนกับกรณีที่ว่า นักเรียนเอา1คูณเข้าไป ดูสีเหลืองนะ1คูณเข้าไปฝั่งหนึ่งเป็นลบ1ฝั่งหนึ่งเป็นลบ2ก็คงจะได้ค่ามากอยู่ดีใช่ไหมครับ แบบนี้ เพราะว่านักเรียนบอกว่า m มากกว่า0ไงก็ให้ m เป็น1ตัวเลขต่ำๆครับ นักเรียนลองคิดยังไงก็ได้เสมอถูกไหมครับแต่ว่าโจทย์เขาดันบอกว่าน้อยกว่าซึ่งมันผิดคำตอบคือ m คูณ x ก็ยังคงมากกว่า m คูณ y ทันไหมครับ ได้เนาะหวังว่าทุกคนคงไม่งง คิดง่ายๆตรงนี้ดูตรงนี้ สมมติ m เป็น1ไง1คูณกับลบ1ย่อมมากกว่า1คูณกับลบ2ใช่ไหมครับเพราะว่า1คูณอะไรได้ตัวนั้นนะครับสมบัติของเลข1ใช่ไหมครับ1คูณอะไรย่อมได้ตัวนั้นดังนั้นหาก1คูณกับ x ซึ่ง x มันมากกว่า y อยู่แล้ว1คูณกับ x ก็ต้องมากกว่า1คูณกับ y ครับ ตามหลักการ แต่โจทย์บอกน้อยกว่า ดังนั้นโจทย์จึงไม่เป็นจริงดังช้อยที่1ก็เลยกาข้อ1ครับ ทันครูนะครับไม่มีอะไร ลองย้อนดู หากฟังครูและงงจริงๆไม่มีอะไรนักเรียนงงเพราะว่าตัวนักเรียนไม่ได้จดตามครูหากนักเรียนลองจดตามนักเรียนจะเข้าใจ ต่อไปดูข้อนี้นะครับ หลายๆคนทำข้อนี้ครับนักเรียนข้อนี้เขาครูบอกเลยนะ ข้อนี้ โจทย์ผิดครับนักเรียนโจทย์เขาให้มาผิดน่าจะเกิดจากการป้อนโปรแกรมครับโอเคนะครับเกิดจากการป้อนโปรแกรม โจทย์น่าจะเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้อนี้ถูกไหมครับถ้าโจทย์เป็นแบบนี้คำตอบคืออะไรครับเหมือนเดิมครับนักเรียนคำตอบคือ 7b นะครับ โอเคนะครับครูสรุปสั้นๆข้อนี้หลายๆคนทำ ตอบเลยไม่ต้องทำโจทย์มันผิด หากอยากทำตอบ 7b เหมือนเดิมแสดงว่าข้อนี้เหมือนข้อ36ครับ คำตอบเดียวกับข้อ36ได้นะครับ มันน่าจะเกิดจากการ insert โปรแกรมครับเนี่ยมันก็เลยแสดงผลผิดพลาดจริงโจทย์จะเป็นข้ออื่น ถูกไหมครับ ไปต่อข้อสุดท้ายครับ39กันต่อครับเนี่ย อันดับแรกหลายๆคนคิดว่าข้อ39มันยากใช่ไหมครับแต่จริงๆ39ง่ายมากครับทุกคน39หากนักเรียนเคยเรียนในกระดานชมพูของครูครับครูติวไปแล้วครับเรียนติวช้าๆด้วยเรื่องบัญญัติไตรยางศ์ หากนักเรียนไม่แม่นก็ไปดูที่เรื่องบัญญัติไตรยางศ์นักเรียนก็จะรู้เทคนิคการคิดโอเคนะครับ แต่ว่าสำหรับอันนี้ครูเป็นการเฉลยครูจะถือว่านักเรียนได้ดูกระดานชมพูครูเรื่องบัญญัติไตรยางศ์มาแล้วครูจะเฉลยทันทีนะครับนักเรียน เขาบอกว่าลดเงินเดือน 25% นักเรียนต้องเข้าใจว่าลดเงินเดือน 25% แปลว่าอะไร แปลว่าสมมุตินักเรียนมีเงิน100นักเรียนจะถูกลดไป25 บาทใช่ไหมครับ แล้วนักเรียนจะรับกี่บาท รับแค่75 บาท ครูสอนอย่างนี้เข้าใจไหมครับ แล้วหาก นักเรียนอยากได้รับเงินเดือนเท่าเดิม นักเรียนต้องได้เพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่เขาหลอกเราแค่นี้ครับเรียน หากนักเรียนอยากได้เงินเดือนเท่าเดิมนักเรียนต้องเพิ่มคืน ก็ต้องเพิ่มอีก25 บาทก็จะกลับมาเท่าเดิมครูเขียนงี้เข้าใจไหมครับ แค่นี้ก็คือในสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดี เราจะรับ75บาท เงินเราหายไป25แต่หากเศรษฐกิจดี เราจะได้25บาทนั้นกลับคืนมา ครูพูดนี้เห็นภาพนะครับ แล้วเวลานักเรียนเทียบก็ดูแค่ว่าโจทย์ถามอะไรครูสอนมาตลอด โจทย์ถามว่าเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับโจทย์ถามเพิ่มต้องเอาเพิ่มไว้ขวา แล้วถามกี่เปอร์เซ็นต์เอา100เป็นตัวเทียบใช่ไหมครับนักเรียนก็วางเลย ดูครูวางง่ายๆเลยนะ รับใช่ไหมครับรับเงิน รับ75บาท นักเรียนต้องเพิ่มเท่าไหร่ เขียนอย่างนี้ก็ได้ ถ้ารับเงิน75บาทจะต้องเพิ่มเงินอีกกี่บาทจะต้องเพิ่มเงินอีก25บาท เพื่อที่นักเรียนจะรับกี่บาทเหมือนเดิม100เราถามเพิ่มเอาเพิ่มไว้ขวาเห็นไหมครับต่อไป ถามเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ถ้าเราต้องการรับ100บาทถามเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับก็ต้องเพิ่มขึ้นกี่บาท ขวา25หารซ้ายตามครูสอนใช่ไหม75คูณ100ก็จะได้คำตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาทันครูไหมครับนักเรียน ก็คือเขาต้องการให้นักเรียนทราบว่าหากนักเรียนรับเงินแค่75บาทนักเรียนอยากจะกลับไปรับ100เหมือนเดิมนักเรียนต้องเพิ่มเติมอีก25แล้วกลับไปเทียบว่าสมมุติถ้าเรารับ100อยู่แล้วล่ะเราต้องเพิ่มขึ้นอีกกี่บาทถึงจะเท่าเงินเดือนเท่าเดิม อะไรประมาณนั้น ทันครูไหมครับเทียบง่ายๆแบบนี้ จากนั้น ครูตัวเลขมาเลยนะครับนักเรียนก็25ส่วน75คูณ100ฐานนะครับแล้วนักเรียนก็ตัด25 1 25 25 3 75แล้วเอา3ไปตัดกับ100หากนักเรียนไม่แม่นครูหารให้ดู3 3 9เหลือเศษ1ชัก0ใช่ไหมครับ3 3 9เหลือเศษ1อย่างนี้ใช่ไหมครับใส่จุดเติม0 3 3 9ครูหารเร็วๆและก็เหลือเติม0 3 3 9การหารทศนิยมธรรมดา ก็แสดงว่ามันหารไม่ลงตัวเอา3 1 3ก็จะได้ 33.33 ไปเรื่อยๆ แล้ว 33.33 หากนักเรียนประมาณค่า ครูก็สอนในกระดานชมพูเช่นกัน หากนักเรียนต้องการประมาณค่าจำนวนเต็มก็ดูที่หลักนี้ใช่ไหมครับ3มันน้อยกว่า5ปัดทิ้งก็จะได้ประมาณ 33% นักเรียนก็ย้อนกลับมา กาแค่นี้เองครับ หลายๆคนคิดว่ายากข้อนี้บัญญัติไตรยางศ์ปกติเลยข้อสอบออกกพ.ออกแค่พื้นฐานครับนักเรียนแค่นักเรียนไม่รู้ครับฝึกทำข้อสอบบ่อยๆก็จะทำได้หลายๆคนถามครูเทคนิคการสอบไวคือทำอะไร ครูบอกง่ายๆการที่นักเรียนจะคิดไวคิดช้าขึ้นกับความชำนาญความชำนาญเกิดจากการฝึกฝน นักเรียนจะคูณเลขเร็วหารเลขเร็วอะไรก็แล้วแต่ทำทศนิยมแม่นยำขึ้นกับการฝึกฝน แต่หากเราอยากถูกต้องขึ้นกับวิธีการ หากนักเรียนมีวิธีการที่ถูกต้องหลักการที่ถูกต้องคำตอบจะออกมาถูก แต่ การหาคำตอบเร็วการหาคำตอบช้าขึ้นกับว่าฝึกฝนมากแค่ไหนฝึกฝนเยอะก็คิดได้เร็ว หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับ ครูว่ามันไม่ยากมากครูเลยเฉลยให้นักเรียนแบบไวๆนิดหนึ่งครับนักเรียนจะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะ โอเคสรุปสั้นๆครับทุกคนฟังครูนะครับอยากสอบผ่านทำตามครูครับนักเรียนอันดับแรก ไปดูคลิปครูสอนนักเรียนดูให้จบเลยครับครูสอนทุก playlist นักเรียนไปกด playlist ครับแล้วดูแยกตาม playlist แล้วครูจะอัพคลิปใหม่เรื่อยๆนักเรียนก็ดูตามไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันสอบนักเรียนจะเข้าใจทั้งหมด ข้อ2ครับไปอ่านกฎหมายให้จบกฎหมายเนี่ยนักเรียนมันต้องอ่าน หากนักเรียนไม่อ่าน ทำไม่ได้ครับดังนั้นกฎหมายไปอ่านให้จบมี6ตัวใช่ไหมครับไม่ใช่5ตัวนะ และมีตัวเพิ่มเติมด้วยซึ่งครูแปะไว้ให้แล้ว นักเรียนไปดูใน playlist กฎหมายครูก็ได้ ครูแนะนำการอ่านแล้วครูแปะลิงก์โหลดกฎหมายให้ด้วยนะครับฟรีๆต่อไปฝึกทำข้อสอบจริงนักเรียนข้อสอบจริงปีที่แล้วนะปี62ครูแปะไว้ใน YouTube นักเรียนสามารถไปดูเฉลยแล้วก็ฝึกทำข้อสอบจริงได้จดเองฟังไปเรื่อยๆนักเรียนจะได้ แล้วครูจะอัพให้เรื่อยๆด้วยครับต่อไปฝึกทำ ข้อสอบตัวอย่างจากสำนักงานกพ.ก็มีระดับปวช72ข้อใช่ไหมครับปวชปวส แล้วก็มีปตรีอีก73ข้อปตรีปโททุกคนทราบอยู่แล้วระดับของมันใช่ไหมครับ เมื่อนักเรียนทำหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3และมีเวลาเหลือเฟือ ให้นักเรียนอ่านหมายเลข4ของไฟล์อาจารย์ประพันธ์ครับอันนี้ดีมากเหมือนกัน ไฟล์อาจารย์ประพันธ์ทำมาดีครับหลักๆมีคณิต ไทยใช่ไหมครับและอังกฤษ ครับ ครูก็แจกไฟล์ใน YouTube เหมือนกันหากนักเรียนไปดูคำแนะนำครูก็แปะไว้ด้านล่างเหมือนกันถูกไหมครับ และก็ในกลุ่มก็มีเอาเป็นว่าตามนี้ครับนักเรียนอยากสอบผ่านไปดูครูสอนให้จบไปอ่านกฎหมายให้จบไปฝึกทำข้อสอบจริงปี62ไม่ต้องไปหาข้อสอบให้วุ่นวายข้อสอบจริงปี62เนี่ยเยอะแล้ว แล้วก็ฝึกทำข้อสอบจากสำนักงานกพ.ที่เขาให้มา มีตั้งกี่ข้อเนี่ยครับ นักเรียนไม่ต้องคิดนะว่าผมสอบปริญญาตรีผมสอบปวชทำร่วมกันได้ครับฝึกทำทั้งสองอัน โอเคนะครับแล้วก็อ่านไฟล์อาจารย์ประพันธ์ หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4หากนักเรียนทำครบแล้วนักเรียนจะไปอ่านอย่างอื่นก็ไม่ว่ากันครับนักเรียนหมายถึงว่านักเรียนไปฝึกฝนเพิ่มเติมได้แต่อย่างน้อยนักเรียนต้องทำให้ได้อย่างน้อย3อย่าง1 2 3แล้วหากมีเวลาเหลือก็ควรจะทำหมายเลข4ด้วย โอเคนะครับทุกอย่างจะช่วยให้นักเรียนสอบผ่านกพ.ทุกคนรู้แล้วล่ะทุกคนเริ่มจับทางได้แล้วล่ะว่า ข้อสอบกพ.ไม่ได้ยากถูกไหมครับก็ออกแบบพื้นฐาน ไว้ติดตามครูเรื่อยๆนักเรียนครูจะเฉลยจนครบทุกๆอันเลยครับ สำหรับวันนี้ก็การเฉลยพูดง่ายๆคือมันมี4ข้อก็เหมือนเฉลย3ข้อเพราะว่าข้อที่ มันจะมีข้อที่โจทย์ผิด1ข้อใช่ไหมครับเนี่ยโอเคนะครับไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ